ม่คู่นั้นว่ามีกำลังบุญแค่ไหน เหมาะสมกับลูกที่จะมาเกิดจากสวรรค์ชั้นไหน สมมติว่าพ่อแม่มีกำลังบุญ ที่จะได้ลูกที่มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คุณยายท่านก็จะไปค้นดูเทวดาที่กำลังหมดบุญและใกล้จุติจากสวรรค์ชั้นนี้ จากนั้นก็ตรวจดูกำลังบุญของเทวดาตนนั้นว่าพอเหมาะพอสมกับพ่อแม่ที่จะให้มาเกิดหรือไม่ ซึ่งถ้าเหมาะสมกันดี ท่านก็จะบอกกับเทวดาตนนั้น และก็พาเทวดาตนนั้นมาเลย แล้วคุณยายก็จะคุมบุญจนกระทั่งถึงจังหวะที่เทวดาตนนั้นเข้าสู่ช่องจมูกของบิดา จากนั้นก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่ เพราะหลังจากนั้นกายละเอียดจะเคลื่อนไปตามฐานต่างๆ เพื่อเข้าช่องจมูกของมารดา ซึ่งเขาจะถ่ายทอดกันเอง ให้ไปศึกษาเรื่อง เรื่องที่สิบห้า สยบกองทัพหนูทำลายนาข้าว ในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ มีเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ชื่อตระกูลรุ่งแสง เป็นเจ้าของที่นาแถวบางนากรุงเทพ ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากกองทัพหนู ได้แห่กันมากัดกินข้าวในนาจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก รวมทั้งเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่นาแถวนั้น ก็ได้รับความเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า จนทำให้ต่างคนต่างกำจัดหนู ฆ่าหนู ด้วยวิธีการต่างๆนานา แต่ยิ่งฆ่าก็เหมือนยิ่งยุ คือผืนนาไหนที่มีคนทำร้ายหนูมาก หนูมันก็ยิ่งยกพวกมารุมกินข้าวจนหมดแบบไม่เหลือเลย ด้วยเหตุนี้เอง เศรษฐีตระกูลรุ่งแสงผู้นี้ จึงมากราบเรียนปรึกษาหลวงปู่ เพราะไม่มีปัญญาจะจัดการกับหนูแล้ว ซึ่งท่านก็บอกกลับไปว่า เอ็งอย่าไปฆ่าหนูนะ แต่ให้เอ็งไปยืนอยู่ที่คันนา แล้วจุดธูปพูดกับมันดีๆว่า ให้แบ่งกันกิน แล้วก็เหลือไว้บ้าง อย่ากินหมด จะได้เอาไว้เลี้ยงพระบ้าง เอาไว้ทำบุญบ้าง เอาไว้เลี้ยงชีวิตบ้าง แล้วก็เอาธูปปักไว้ตรงนั้น จากนั้นหลวงปู่ท่านก็เข้าไปสั่งงานในโรงงานทำวิชาว่า ให้ไปตามหัวหน้าหนู แล้วสั่งหัวหน้าหนูให้กระจายข่าวออกไปถึงบรรดาลูกน้องหนูด้วยกันว่า ที่นาของตระกูลรุ่งแสง ให้กินแค่นิดหน่อยก็พอ อย่าไปทำลายนาข้าวของเขา ให้เหลือไว้ให้เจ้าของเขาทำบุญ และเอาไว้ขายเลี้ยงชีพบ้าง นับจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดสุดๆเกิดขึ้นจริงๆ เพราะนาข้าวแถวย่านบางนาทั้งหมด โดนกองทัพหนูบุกทำลายกัดกินข้าวจนเหี้ยนเตียนแทบไม่เหลือเลย ยกเว้นนาข้าวของเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงที่โดนกองทัพหนูกัดกินไปแค่หนึ่งงานเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ปีนั้นเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจากนาข้าวส่วนที่ไม่ถูกหนูกินได้มาก และกลายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ ที่มีข้าวขายเป็นจำนวนมากอยู่เจ้าเดียวในช่วงนั้น จนทำให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยขึ้นไปอีก และเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้ ก็ได้มาทำบุญเลี้ยงพระที่วัดปากน้ำและเป็นอุปถากคนสำคัญคนหนึ่งของหลวงปู่วัดปากน้ำในสมัยนั้น สิบหก แก้ฝนแล้ง แก้น้ำท่วม สมัยก่อนผู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่จะได้ยินเรื่องการเกณฑ์ฝนช่วยภัยแล้ง หรือเก็บฝนแยกแผ่นดินช่วยน้ำท่วมจนเป็นเรื่องปกติ เพราะหลวงปู่ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายจำนวนเรือนร้อย ที่มีทั้งพระ เณร แม่ชี ให้ช่วยกันทำวิชาปราบมารและแก้ไขทุกภัยมนุษย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างตลอดต่อเนื่อง ที่สำคัญ พวกชาวไร่ชาวนาที่เคารพรักและศรัทธาหลวงปู่จะรู้กันดีว่า ถ้าประสบปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติต่างๆนานา เช่นฝนตกน้ำท่วม หรือฝนแล้งจนชาวนาชาวไร่ทำการเพาะปลูกกันไม่ได้ ก็จะพากันมาจากต่างจังหวัด เพื่อมากราบขอบารมีหลวงปู่ ทำนองว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ฝนไม่ตกทางโน้น ไม่ตกทางนี้ ซึ่งหลวงปู่ก็จะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายในโรงงาน ช่วยกันผลิตฝนแท้ คือเกณฑ์ฝนมา แล้วทำให้ฝนตก ถ้าช่วงไหนฝนตกชุกมากจนน้ำท่วม ก็จะมีคนมากราบขอบารมีท่านทำนองว่า หลวงพ่อเจ้าคะ น้ำท่วมทางโน้นทางนี้ ในกรณีแบบนี้ ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายว่า ให้ช่วยกันเก็บฝน โดยใช้วิชาธรรมกายแยกแผ่นดิน เพื่อให้น้ำซึมลงไปใต้ดิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้แยกขนาดมโหฬารจนเกิดอันตรายแก่ผู้คน แต่แยกพอให้น้ำซึมลงไปได้เท่านั้น ซึ่งดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่วิชาธรรมกายทำได้จริง เพราะหลวงปู่ท่านจะไปเกณฑ์นาคยักษ์คนทันเทวดาอะไรต่างๆให้มาช่วยกัน ซึ่งยักษ์เขาก็แยกแผ่นดินแบบยักษ์ คนทันเขาก็มีวิธีแบบคนทัน ซึ่งดูแล้วเหมือนเรื่องเหลือวิสัย แต่พวกที่ทำวิชาเขาจะทำกันได้ แล้วท้ายที่สุดน้ำก็จะลดลงเร็วกว่าปกติ และลงไปเรื่อยๆ อย่างน่าอัศจรรย์ ยี่สิบ หลวงปู่ยังรู้อนาคต หลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีญาณทัศนะแม่นยำโดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งท่านยังรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต ซึ่งไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวท่านเอง ลูกศิษย์ลูกหา หรือเกี่ยวกับประเทศ โลก คือตลอดทั้งนิพพานภพสามโลกัน ถ้าท่านอยากรู้อะไร ท่านก็สามารถรู้ได้หมด ซึ่งเรื่องทำนองนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปุ่นปุณณสิริมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือสมเด็จป๋า ท่านได้นิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องอนาคตังสยานของหลวงปู่ที่ท่านได้เจอ และประจักษ์กับตัวเองบ่อยครั้งไว้ว่า ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ในครั้งที่ท่านได้มานั่งฉันเพลกับหลวงปู่ที่วัดปากน้ำ ในขณะนั่งฉันอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีพ่อค้าตลาดสำเพ็งคนหนึ่ง พรวดพราดเข้าไปถามหลวงปู่ ในลักษณะเหมือนอยากจะทดลองญาณทัศนะของหลวงปู่ว่า ท่านจะรู้เหตุการณ์ในอนาคตไหมว่า วันนี้จะมีคนมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิหรือเปล่า ซึ่งพอคิดอย่างนั้น ก็ไม่รอช้า รีบกราบเรียนถามหลวงปู่ท่ามกลางทานบดีจำนวนมาก ที่ได้ไปร่วมถวายเพลในวันนั้นว่า หลวงพ่อครับ วันนี้จะมีผู้บริจาคสร้างกุฏิสำหรับพระกรรมฐานบ้างไหม และถ้ามี มีกี่หลังครับ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็หลับตาห้านาที และตอบโพละขึ้นทันทีว่า มีสองถึงสามหลัง แถมยังย้ำอีกว่า ต้องได้แน่ ซึ่งหลังจากที่หลวงปู่ตอบโพละท่ามกลางผู้คนมากมายขนาดนั้นไปนี้เอง เลยทำให้สมเด็จป๋าเป็นกังวลและหนักใจแทนหลวงปู่ เพราะถ้าหลวงปู่พยากรณ์ผิด คือไม่มีคนมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิจริงๆ ท่านก็กลัวว่าหลวงปู่จะหน้าแตก โดยเหตุนี้ก็เลยทำให้สมเด็จป๋าเกิดอาการใจตุ้มๆต่อมๆ ฉันอาหารไปอย่างไม่รู้รสชาติ เพราะมัวแต่ลุ้นและคอยดูว่าจะมีคนเข้ามาประวารณาถวายสร้างกุฏิหรือยัง แถมท่านยังรู้สึกไม่พอใจพ่อค้าสำเพ็งคนนั้น ที่พรวดพราดเข้ามาถามหลวงปู่ต่อหน้าแขกเรือมากมายขนาดนี้ ซึ่งขณะที่ทุกคนในเหตุการณ์กำลังลุ้นระทึกด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตื่นเต้นบ้าง เป็นกังวลหรือรอคอยบ้าง แต่หลวงปู่ท่านกลับนิ่งๆ มีสีหน้าและแววตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ ทั้งๆที่เวลาก็ล่วงเลยไปจนคณะพระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารหวานกันเสร็จหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่า เจ้าภาพสร้างกุฏิคนไหนจะมาเลย แต่ทันใดนั้นเอง พอถึงเวลาอนุโมทนา จู่ๆก็มีคณะอุบาสกอุบาสิกาคณะหนึ่ง รีเข้ามากราบเรียนหลวงปู่ว่า จะขอเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสักสองถึงสามหลังจริงๆ และเมื่อพ่อค้าสำเพ็งคนที่ถามหลวงปู่เห็นดังนั้น จึงรีบกระโจนเข้าไปกราบที่ตักของหลวงปู่ทันที เพราะตะลึงในความแม่นยำของท่าน พร้อมกับพูดว่า ยิ่งกว่าตาเห็น ยิ่งกว่าตาเห็น ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังทึ่ง และรู้สึกประหลาดใจในความศักดิ์สิทธิ์แม่นยำของหลวงปู่อยู่นั่นเอง สมเด็จป๋าก็ได้เข้าไปถามเจ้าภาพว่า ได้นัดหรือเตรียมกับหลวงปู่ไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าจะมาสร้างกุฏิถวาย ซึ่งอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นก็ได้ตอบ confirm กลับมาว่า เพิ่งจะคิดเมื่อกี้เอง เพราะเดินเดินมาบังเอิญเห็นกุฏิเล็กๆก็รู้สึกว่าสวยดี ก็เลย alert อยากสร้างถวายบ้าง แต่เนื่องจากทุนไม่พอ จึงเดินเข้ามาปรึกษากับพวกพ้องที่บังเอิญได้มาเจอกันในวันนี้ ก็เลยลงขันรวมปัจจัยกันถวายเพื่อสร้างกุฏิกับหลวงปู่ แต่ด้วยความที่สมเด็จป๋ารักและปรารถนาดี เป็นห่วงหลวงปู่ในช่วงที่ทุกคนกลับหมดแล้ว สมเด็จป๋าจึงได้พูดกับหลวงปู่ว่า ท่านรู้สึกยกย่องที่หลวงปู่พยากรณ์แม่นยิ่งกว่าตาเห็น แต่คราวหน้าคราวหลัง ไม่อยากจะให้หลวงปู่พยากรณ์ต่อหน้าสาธารณชนมากมายขนาดนั้น หรือหากอยากจะบอกกับพ่อค้าสำเพ็งคนนั้นจริงๆ ก็ให้บอกตอนอยู่กันสองต่อสอง เพราะเผื่อไม่จริงขึ้นมา จะได้ไม่น่าแตก และชาวบ้านจะได้ไม่เสื่อมศรัทธา แต่หลวงปู่ท่านก็ตอบกลับอย่างนิ่งๆว่า เรามันเซอะ พระพุทธศาสนาเก้ได้หรือ ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องจริง ธรรมกายไม่เคยหลอกลวงใคร ยี่สิบเอ็ด หลวงปู่รู้อนาคตล่วงหน้าว่า ใครจะเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด หลวงปู่วัดปากน้ำท่านเป็นผู้มีญาณทัศนะแม่นยำ สามารถมองเห็นอนาคตได้ชัดเจน ถึงขนาดที่ว่า รู้ล่วงหน้าว่าใครจะเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด เพราะท่านพยากรณ์ไว้ล่วงหน้านานนับเป็นสิบสิบปีว่า ในอนาคต พระธรรมดิลกปุ่นปุณณสิริ จะได้เป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์ คือจะเป็นพระสังฆราชในอนาคต ซึ่งตอนที่หลวงปู่พยากรณ์นั้นแทบจะไม่มีใครเชื่อ เพราะดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะเป็นไปได้เลย เนื่องจากตอนที่หลวงปู่พยากรณ์นั้น พระธรรมดิลกยังเป็นเพียงพระมหาเถระรูปหนึ่ง ที่มุ่งแต่ทำงาน และไม่ได้สนใจเรื่องตำแหน่งเลย อีกทั้งพระภิกษุที่รอเป็นพระสังฆราชตามลำดับก็มีอยู่แล้ว แต่อยู่ๆก็มีเหตุพลิกผันเกิดขึ้นในวงการคณะสงฆ์ โดยไม่มีใครคาดฝัน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบห้า หลังจากที่หลวงปู่มรณภาพไปนานถึง สิบสาม ปีแล้ว พระธรรมดิลกดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมดิลก ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านก็ได้ขึ้นเป็นพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด จริงๆตามคำพยากรณ์ อย่างไม่มีผิดเพี้ยน ซึ่งสมณศักดิ์ใหม่ของท่านก็คือ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปุ่นปุณณสิริมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด สมเด็จป๋านั่นเอง เรื่องการหยั่งรู้อนาคตของหลวงปู่ ยังมีเรื่องที่สมเด็จป๋าทรงบันทึกไว้ว่า ในช่วงที่หลวงปู่เริ่มอาพาธ สมเด็จป๋าช่วงเวลานั้นมีสมณศักดิ์เป็นพระธรรมดิลก ได้พยายามไปเยี่ยมหลวงปู่ ซึ่งการไปแต่ละครั้ง จะไม่บอกใครที่วัดปากน้ำให้รู้ล่วงหน้าเลย และเวลาที่จะไปก็เป็นเวลาที่ไม่แน่ไม่นอน เช่นไปเช้าบ้าง บ่ายบ้าง ค่ำบ้าง โดยสมเด็จป๋าให้เหตุผลไว้ว่า ที่ทำอย่างนี้เพื่อจะได้สังเกตการว่า พระเณรดูแลเอาใจใส่หลวงปู่ตอนที่ท่านอาพาธอย่างไร แต่พอสมเด็จป๋าเดินทางไปถึงวัดปากน้ำทีไร ท่านก็ต้องแปลกใจทุกครั้งว่า มีอาสนะเตรียมไว้รออยู่ก่อนแล้ว อีกทั้งพระเณรที่วัดปากน้ำจะรู้ล่วงหน้าว่า ท่านจะไปและออกมาคอยต้อนรับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ทันทีที่สมเด็จป๋าไปถึงวัดปากน้ำ พระที่ออกมารอต้อนรับก็รีบเรียนสมเด็จป๋าว่า หลวงพ่อท่านออกมารออยู่นานแล้วขอรับ จนสมเด็จป๋าต้องเอ่ยถามพระเณรกลับด้วยความประหลาดใจว่า ฉันไม่เคยบอกแก่ใครว่าฉันจะมา คุณไปโกหกหลวงพ่อหรือว่าฉันจะมา เมื่อพระเณรที่เตรียมการต้อนรับได้ฟังดังนั้น ก็เรียนท่านกลับไปว่า ผมก็ไม่ทราบขอรับ แต่หลวงพ่อท่านสั่งให้จัดอาสนะไว้ต้อนรับพระเดชพระคุณ โดยบอกว่าจัดที่ไว้ธรรมดิลกจะมา ซึ่งก็ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ยี่สิบสอง พยากรณ์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ปัจจุบัน หลวงปู่ท่านได้พยากรณ์บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง ก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญองค์ปัจจุบัน ในครั้งที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จยังเป็นสามเณรว่า องค์นี้แหละจะได้เป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ต่อไป ซึ่งต่อมาหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพแล้ว สมเด็จป๋าก็รักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำแทนอยู่ช่วงหนึ่ง ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยแปด แต่หลังจากนั้น สมเด็จป๋าซึ่งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระวรรณรัตน์ในสมัยนั้น ต้องไปรับตำแหน่งและหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นอีกหลายตำแหน่ง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในขณะนั้น ท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชวรเวที ได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำจริงๆ ดังที่หลวงปู่พยากรณ์ไว้อย่างไม่มีผิดเพี้ยนเลย ส่วนอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่กุฏิของหลวงปู่เก่าทรุดโทรมมาก คณะลูกศิษย์จึงเห็นพ้องต้องกันว่า อยากจะให้หลวงปู่ท่านอยู่สะดวกสบายขึ้น จึงได้รวมทุนกันสร้างตึกใหม่ถวายท่าน ชื่อ ตึกมงคลจันทสร ซึ่งระหว่างที่กำลังก่อสร้างอยู่นั้น หลวงปู่ท่านมักจะออกมานั่งดูเสมอๆ และเมื่อมีผู้ถามถึงตึกหลังนี้ทีไร ท่านก็จะบอกว่า ตึกหลังนี้สร้างให้ช่วงเขาอยู่ ซึ่งในปัจจุบันตึกมงคลจันทสรนี้ก็เป็นกุฏิของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำองค์ปัจจุบันจริงๆ ดังที่หลวงปู่ท่านพยากรณ์เอาไว้ทุกประการ ยี่สิบสาม สยบไสยเวท หากใครได้ศึกษาถึงประวัติของหลวงปู่ ก็จะพบว่าท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยรักในการศึกษามาก ซึ่งหลังจากบวชแล้ว ท่านก็เอาจริงเอาจังกับการศึกษาทั้งด้านปริยัติปฏิบัติ แสวงหาความรู้แทบทุกแขนง คือวิชาไหนที่ใครว่าดี ท่านไปศึกษามาหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านยา